ก็สวัสดีทุกคนนะฮะ อยู่กับผม TheWAgamer ตอนนี้ผมก็กำลังอยู่หน้า Facebook ใช่ไหม ทุกคนเห็นรหัสนี้ไหม นี่เป็นรหัส อาร์ วี ผม ซึ่งเป็นรหัสหลัก แล้วทุกคนดูนะ ผมใส่รหัสไป มันผิด เพราะว่ามีคนมาเปลี่ยน ซึ่งผมจะใช้รหัสนี้มาเป็นปี รหัสนี้ อ่า แล้วพอผมไปยืนยันที่ลืมรหัสนะ ให้ใส่เบอร์ใช่ไหม ผมก็ใส่เบอร์ผม อืม โลโก้มันไม่ขึ้นรหัส ไม่ใช่นายโพสเมอร์มานะ อันนี้เป็นชื่อเฟซสำรอง อันนี้ก็ไม่ใช่ มันหายไป เนี่ย รหัสผมชื่อพระเจ้าสาบานพูดอาเมน มันโดนโจรขโมยไป ซึ่งผมก็ยังไม่รู้เลยมันเป็นใครมาของผมไปเนี่ยใส่เท่าไหร่ก็ไม่ถูก อืม ผมใช้รหัสนี้มาเป็นปี เนี่ย ผมใช้ ผมใช้อย่างเงี้ย เนี่ย โอเบซ่าทีวีหนึ่งสี่หนึ่งสอง ผมเป็นคนที่ชอบดูช่องพี่บูมมาก ทุกคนจะรู้บูมโอเบซ่าทีวีนี่แหละ ผมเลยเอามาตั้งเป็นรหัส แล้วหนึ่งสี่หนึ่งสอง เขาก็ไม่ตั้งมาอย่างนี้ แต่ไอ้โจแม่งก็เปลี่ยนดูดิ ไม่ถูก อยู่ว่าหน้าเก่าก่อนหน้า ผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลย มันแม่งเปลี่ยนเอง นึกว่ายังไงไม่รู้ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ รหัสเก่าผมคงไม่ได้เข้าไปเล่นแล้วแหละ คงต้องไปเล่นรหัสรองในพลแทน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย